พระราชกำหนดฉบับนี้เช่นเดียวกันนะครับ ผมได้ฟังเพื่อนสมาชิกแล้วได้ฟังท่านรัฐมนตรีแล้วผมขออนุญาตเรียนท่านประธาน ว่าในความเห็นส่วนตัวผมประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรที่ไม่เหมือนประเทศอื่นครับ เรามีประวัติศาสตร์ชาติเรามีความเป็นมาที่ไม่เหมือนคนอื่น ประเทศไทยเรามี ประวัติและมีความยืนยาวมาถึงวันนี้ได้ต้องยอมรับว่าเป็นเพราะสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย และไม่ใช่เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์ก็คงไม่มีประเทศไทยวันนี้ แต่ด้วยวิวัฒนาการของประเทศของโลกของระบบต่างๆทำให้ระบบของการปกครองโดยระบบสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไป เราก็ค่อยพัฒนามาจากระบบโบราณโบราณมาเป็นระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ สุดท้ายเราก็มาเป็นเรื่องของสถาบันที่เป็นประมุขในระบอบประชาธิปไตยในประเทศไทย แต่ทั้งหลายทั้งปวงที่เรียนเนี่ยนะครับท่านประธานสถาบันพระมหากษัตริย์คือ ตัวแทนของความมั่นคงของประเทศ เพราะฉะนั้นในความเป็นประเทศไทยในราชอาณาจักรไทยเราไม่สามารถแบ่งแยก หรือแยกออกกันได้ระหว่างความมั่นคงของประเทศกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ความมั่นคงของประเทศกับสถาบันพระมหากษัตริย์จึงเป็นเรื่องเดียวกันสำหรับประเทศไทย อะไรที่กระทบสถาบันพระมหากษัตริย์ก็เท่ากับกระทบความมั่นคงของประเทศด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการถวายความปลอดภัยให้กับสถาบันพระมหากษัตริย์จึงเปรียบเสมือนกับการถวายความปลอดภัยให้กับประเทศชาติ ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศที่ไม่เป็นกรณีฉุกเฉินเร่งด่วน ทุกอย่างที่เกี่ยวกับความมั่นคง